สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำวัตถุมงคลนะครับ กับเหรียญของหลวงปู่เฮงปภาโสนะครับ กับเหรียญ รุ่น ปาฏิหาริย์นะครับ เทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับ รุ่นนี้จะเป็นนี่เลยครับสองเกจินะครับ ก็หลวงปู่ทวด แล้วก็หลวงปู่เฮงนะครับ มีมากมายหลากหลายรายการเดี๋ยวขออนุญาต ให้พี่เพื่อนพี่ดูนะ รุ่นนี้ตอกเนื้อชัดเจนนะครับ รุ่นนี้ตอกเนื้อชัดเจนนี่ครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อทองแดง ตอกดอเด็กก็เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เป็นเนื้อทองแดงหน้ากากทองทิพย์นะครับ รูปแบบก็เป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนี่ครับ โอ้โห ตอกภาษาอะไรเนี่ยข้างบน นี่ครับ โอ้โห หลวงปู่ทวดนะครับ ชัดไหมเนี่ยนี่ครับ หลวงปู่ทวดนะครับ อันนี้จะเป็นรายการเนื้อทองแดงนะครับ ลมดำเนาะ รายการเนื้ออื่นก็มีมากมายหลากหลายเนื้อนี่ครับ อันนี้จะเป็นเนื้อ ทองเหลืองผิวลุ้งนะครับ นี่ เลขโค้ดตอกอยู่ข้างหน้านะครับ นี่ลงยาจีวรเนาะ ข้างหลังก็เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ รายการอื่นก็มีรายการฝังเพชรฝังพลอยก็มีนะครับอันนี้รายการฝังเพชรฝังพลอยจะเป็นรายการของเนื้อ สัตตะโลหะตอกสอเสือครับ สัตตะโลหะฝังพลอยนะครับ อันนี้เป็นตอกสอเสือนะนี่เลขโค้ดข้างหลังก็โอ้โห มีโค้ดอะไรเพียบเลยนะครับอ่ะต่อไปครับ ต่อไปก็จะเป็นงานหน้ากาก ดูนะมีรุ่นไหนบ้างนะครับ มีเนื้ออะไรบ้างเนาะ อันนี้จะเป็นเนื้ออัปาก้าซาตินหน้ากากทองทิพย์โอ้โหสวยเนาะ อัปาก้าซาตินหน้ากากทองทิพย์นี่อย่างนี้ อ๋อจะมี35/99อะไรพวกนี้เหรอครับ น่าจะเป็นรายการที่35หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะว่าเลขข้างหลังจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ มาดู อันนี้ก็จะเป็นเนื้ออัปาก้าหน้ากากน่าจะเป็นหน้ากาก อ๋อเป็นรายการนะนี่ อันนี้รายการที่10อ๋อ โอ้น่าจะเป็นรายการง่ายนะงี้ดีอยู่นะ ผมดูรายการมีมากมายหลากหลายเนื้อนะครับ ก็ใครสนใจกันนี้หมวดพระเครื่องโอ้โหนี่สตะอันนี้หมวดพระเครื่องร้อยเดียวนี่รายการที่47/99โอ้โหดีเนาะ สุดยอดเลยคนทำตอกสอเสือชัดเจนนะอันนี้สวยนะเนื้อสัตตะหน้ากาก เนื้อซาตินนะสวยมากเลยนะครับ นี่ก็มีการเนื้ออื่นๆนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อันนี้ได้แบ่งปันให้พี่ในหมวดพระเครื่องร้อยเดียวแล้วกันสับเหรียญรุ่นนี้สวยด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ สวัสดีครับ นี่ สองเกจิโคตรสวยเลย